ตามถือผมเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายไปถึงนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมถ่ายกดถ่ายยังนี่ โอเค นี่ก็ ขึ้นแล้วครับก็ยกจอแล้ว ผมก็พยายาม มาแล้ว โอ้เข้าฟันครับโอเค ติดกำแพงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ผ่านแล้วครับ อ่า อันนี้ก็ ย้อนแสงหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวย้อนแสงหน่อยครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาครับ อันนี้ไม่ย้อนแสงนะครับ ดูคน คนเต็มเลยครับ เดี๋ยวถอยเข้ามา เดี๋ยวถอยครับ อ้าวยาวมา โอเคมาเลย ไลฟ์สดครับ อืม เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไปแล้วครับ เอา <laughs> อืม ถือว่าโอเคครับดูพอดูสภาพ นี่ครับ ดูก้อนดินครับ ดูยางครับยังมีขี้โคลน สภาพช่วงล่าง <laughs> เอา
โอ้ขอบคุณภาพสวยๆจากอาจารย์นะครับ นี่ <laughs>
ภารกิจจบเรื่องเรียบร้อยครับ
ดงรถทหารนะครับน่ะ <laughs> ดงรถทหารครับ
ฝั่งนี้ก็จะมีสี่คันครับ
ยืนงงในดงรถทหารครับ
มีที่สี่คันก็จอดที่ละ
น้องเล็กฮัมวี่ครับ นี่ก็ เพิ่งขึ้นมากัน เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุให้ถือโอกาส ทำรถอาจารย์ให้ซะเลยก็คือ เพลาหน้าเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมายัง ยังไม่ได้ใช้งานก็ยังไม่เข้า ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะลม หรือว่าอะไร เมื่อเช้าจะเห็นว่าช่วงที่ดึงกันเนี่ย จะต้องใช้ คันนี้ดึง เพราะว่าตัวนี้เพลาไม่เข้า จะวิ่งได้แค่สองคู่หลังคราวนี้ไปเจอถนนลื่นๆเนี่ย ก็จะมีปัญหา มีปัญหาเมื่อเช้าจะเห็นว่าเราตั้งลำ ใช้วินดึงแนวตรงไม่ได้เพราะว่า ด้วยดอกยางนะครับดอกดอกยางเป็นดอกถนนนะครับ อ่าแล้วคันนี้ไป ขนาดบั้งใหญ่ๆอย่างพวกเนี้ย ยังเจอขี้โคลนแล้วยังเป็นรูปทรงกลมหมดเลย อันนี้เป็นดอกถนนบั้งเล็ก อ่าวิ่งบนถนนจะดีนะครับบนถนนดำเราเนี่ย แต่ถ้าจะไปเจอพื้นที่ลื่นๆนา ห้วยหนองคลองบึงหรือพื้นที่อย่างเมื่อเช้าที่เราขึ้นมาจากลมเนี่ย ก็จะลำบาก เพราะว่ามันจะลื่นมากมันจะลื่นมันจะฟรี ลื่นฟรี ครับก็เดี๋ยวถือโอกาส เช็ครถให้อาจารย์ไปเลย ก็จะมี เบรกรั่วนะครับ อ่ารั่วอยู่ตำแหน่งนี้หัวเบรก อ่าตรงหัวสวิตช์มัน ที่มีตัวลม เบรกนี้จะเป็นเขาเรียกเบรกกระเทย ก็เดี๋ยวให้ช่างเอ็มเขาดูให้ ช่างเอ็มก็เป็นช่างประจำห้องเย็นเรานี่แหละครับ รถทุกคันในที่นี้ก็ผ่านมือเขาหมดอ่ะ อ่าระบบเบรกระบบ ต่างๆ ทำได้ เป็นไงครับสวยงามเลยไหมครับน่ะ นี่ สวยงามสำหรับผมนะครับเดี๋ยวภรรยากลับมานี่ก็จะ
ก็ภูมิใจเลยอ่ะ
เอ่อ ก็จะมีการบ่นกันสักหน่อย <laughs> ก็ดู ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าสาเหตุที่ดึงคันเดียวเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ย ก็ดูความ ใหญ่โตมโหฬารของ ตัวรถนะครับ เอ่อ
ถ้าติดด้วยก็รวมสิบตันเลยอ่ะ
<laughs> น่าจะมีสิบตัน
ตัวรถประมาณสี่ตันนี่ถ้าติดก็เป็นสิบตัน
โอเค ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับวันนี้ จบภารกิจ คนปลอดภัย <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ลุ้นเอากำลัง ใจเอาใจช่วยเรา หลายคนก็ถามว่าลงไปทำไม ไม่มีเหตุผลหรอกครับว่าลงไปทำไม ลงไปเอามันเฉยๆนี่แหละ ไม่มีอะไรเลย ลงไปเอาความสะใจ ได้สมใจอยากเลยคันนี้ มันก็คือการแก้ปัญหานะครับเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เจอปัญหาในครั้งนี้เราก็จะคะนองคิดว่ารถเราใหญ่แล้วติดยาก แรงเยอะ เราก็ไม่ดูสำรวจหน้าดินก่อนเลย ว่าหน้าดินอ่อนมิดไปขนาดไหนคันนี้ คันนี้มิดไปถึงดุมนะครับไปเจอตำแหน่ง จะสังเกตว่าวันนั้นวิ่ง วิ่งวนอยู่สองรอบแล้ว แล้วไปเจอตำแหน่งตรงที่มันเป็นอ่า ลักษณะคล้ายๆ คล้ายดินสมองหน่อย คือตรงนั้นนะมันรับน้ำหนักได้ น้อยกว่าเขาหน่อยมันเลยวูบไปเลย <laughs> ขนาดหน้ายางใหญ่ๆนะครับเนี่ย มันก็เลย จมไปถึงหัวเพลาเราพอดี อะไรก็ ยากเลยคันนี้ <laughs> ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่ขึ้นยิ่งดิ้นยิ่งจมเลยครับ ก็เป็น ที่มาของคำว่ายิ่งดิ้นยิ่งจม ก็สำหรับวันนี้ ฝาก รูปสวยๆให้ชมครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพลาดไม่ได้นี่ก็จะขอบคุณนี่อาจารย์ผม นี่อาจารย์ผม อ่ากำลัง นั่งนำรถมาช่วยเหลือ ก็จริงๆก็ เป็นรถอาจารย์ทั้งสองคันแหละครับเนี่ยคันนี้ก็รถ อ่าคันที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเราไปซื้อต่อเข้ามาแล้วเขาก็ไปซื้อมาใหม่คันนี้ อ่าเป็นมีวินเพาเรียบร้อยมีอาวุธลับ ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณมากครับ